ชัยชนะในเกมการเมืองหลังการเลือกตั้งมันไปตกอยู่ในมือของ
ลุงครับตอนนี้เป็นชัยชนะของลุงแล้วหลังจากที่เพื่อไทยก็เรียกว่าพลาด
อืม
เพราะชัยชนะของลุงจะไปสู่เส้นทางไหนตรงนี้น่าสนใจ
ลุงไหน
ลุงป้อมเนี่ย
<laughs>
<laughs> ต้องลุงป้อมเนี่ย
สถานะปัจจุบันครับ
ของการเมือง
การเมืองไทย
มีกี่ก๊ก
มันมีสี่ก๊กกับหนึ่งรัฐอิสระครับ
<laughs>
ก๊กแรกคือก๊กก้าวไกลครับ
ครับ
ก๊กก้าวไกลมีก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดไทยสร้างไทยหกเป็นธรรมหนึ่งรวมหนึ่งร้อยห้าสิบแปดครับ
อ่ะมาก๊กสวก่อน
ก๊กต่อมา
ตอนนี้อยู่สองสี่เก้านะฮะ
หายไปหนึ่งครับเพราะลาออกไปหนึ่งครับ
ก๊กเพื่อไทยมีเพื่อไทยหนึ่งสี่หนึ่งประชาชาติเก้าเพื่อไทยรวมพลังสองเสรีรวมไทยหนึ่งก็หนึ่งห้าสาม
นี่ก๊กเพื่อไทยที่กำลังรวมตัวจัดตั้งรัฐบาลอยู่มีหนึ่งห้าสามไปทำอะไรเขาได้ มันต้องไปพึ่งพาก๊กลุงป้อมครับ
ก๊กลุงป้อมก็บอกมีอยู่หนึ่งห้าสอง
เห็นไหมล่ะ
ใช่ไหมมีทั้งพลังประชารัฐภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ด้วยเปล่า
อืม
มีชาติไทยพัฒนาโอ้โห
รวมอยู่นี่เอาลำพังแค่ก๊กลุงป้อมหนึ่งห้าสองไป X กับหนึ่งห้าสาม
เออ
รวมไปเป็นเท่าไหร่สามร้อย
สามร้อย
ห้าครับ
ครับ
เห็นไหมล่ะ
ก๊กอิสระก็น่าจะเป็นไทยสร้างไทย
ก๊กอิสระคือไทยสร้างไทยกับก๊กประชาธิปัตย์ครับก๊กประชาธิปัตย์ก็ไม่ขึ้นกับลุงครับ
อ่าฮะ ครับ
แต่อย่างน้อยที่สุดมันมีสัญญาณบางประการที่เดินกันไปได้
ครับ
ประเด็นมันตอนนี้จะบริหารการเมือง
สี่ก๊ก
สี่ก๊กยังไงอะครับ
เออ
เห็นไหมล่ะ
ครับ
ยากแต่คนที่ถือกุญแจในสี่ก๊ก ที่ดีที่สุด นั่นก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับ
และชัยชนะของลุงเนี่ยเกิดขึ้นมาจากเมื่อวาน
อืม
หลังจากที่เห็นโครงสร้างของการจัดทัพแบบเพื่อไทยแล้วเนี่ย
ครับ
แนวโน้มที่จะถีบบางส่วนของพลังประชารัฐออกไปเนี่ย
เมื่อ
ลุงไม่ยอมแพ้
เมื่อวานเราเล่าให้ฟังว่าหลังจากเพื่อไทยแถลงตัดก้าวไกล
ครับ
ก้าวไกลแถลงตอบโต้กลับไม่เห็นคุณบอกเราเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเลย
ครับ
นะแล้วยืนยันจุดยืนพรรคที่ป่าลอยต่อประชุมกันบึ้งเลย
อืม
ประชุมกันไม่พอนั่นคือเกณฑ์การหารือร่วมกันเพื่อพูดคุยท่าทีพรรคครับ และต่อมาเกมหนึ่งที่พี่วีกับผมบอกเมื่อวานก็คือมีโทรศัพท์สนั่นลั่นทุ่งเลยครับ
และผลวันนี้ก็เกิดขึ้นครับ
ครับ
เลื่อนโหวตกันหมดครับ <laughs> โลกเลื่อนกันหมดเขาบอกเลื่อนโหวตนายกของวันพรุ่งนี้
อืม
คือชัยชนะของลุงป้อม
ทำไมจึงเป็นชัยชนะของลุงป้อมล่ะ
ทำไมพลเอกประวิตรชนะในเกมสุญญากาศ
อืมนี่คือคำถามใหญ่ครับ
อย่างน้อยก็สิบ อย่างน้อยก็เลือกตั้งนู้นแหละสิบเจ็ด สิบแปดสิงหานะครับ
บอกได้เรื่องหนึ่งเรื่องแรก
โหวตนะฮะ
เป็นการเปิดช่องให้มีการเจรจาและเปิดโอกาสให้พรรคพลังประชารัฐที่มีอยู่ สี่สิบเสียง
ครับ
เข้าไปร่วมรัฐบาลอย่างแข็งแกร่งมาก
เพราะก่อนวันก่อนเมื่อวานก่อนที่เพื่อไทยจะตัดหาตัดขาดก้าวไกลอ่ะ
อืม
พลังประชารัฐโอกาสเข้าร่วมเนี่ยน้อยมากนะแต่
น้อยมากครับ อืม
เมื่อเกิดสุญญากาศแบบนี้ไม่โหวตในนายกในวันพรุ่งนี้
อืม
เท่ากับเปิดช่องเจรจาโอกาสของพลังประชารัฐที่จะเข้าร่วมรัฐบาลมากขึ้นครับ
พี่วีเกมการเมืองมันกำลังจะติดล็อกถ้าหากว่าลุงป้อม และ ก๊กภูมิใจไทยและก๊กทั้งหมดยืนแข็งเฉยๆยืนเป็นจ่าเฉยพอการเมืองเมืองไทยติดล็อกเลย
ครับ
นี่มันจะเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นโอกาสอำนาจการต่อรองจะมาอยู่ที่นี่ครับ
เริ่มแล้ว โอกาสที่พลังประชารัฐจะเข้าร่วมรัฐบาลเพื่อไทยก็เป็นไปได้แล้ว
อืม
อันที่สองเพื่อไทยไม่มีทางเลือกหลังตัดขาดก้าวไกลอำนาจต่อรองฝั่งหนึ่งแปดแปดสูงขึ้นครับ
อืม
ไม่มีทางเลือก
เดินไปออกจากบ้านจะไปเจรจากับลุง พอไปปุ๊บ
เออ
เขาไม่เจรจาด้วยกลับบ้าน <laughs> อำนาจการต่อรองไปอยู่ตรงนี้ทันทีครับ
เพราะคุณตัดก้าวไกลไง
เพราะตัด ก้าวไกลขาดไปแล้วครับ
ตัดไปเร็วอย่างที่เราบอกครับ
จะไปหันมาจูบปากกันอีกทีหนึ่งโอ้โหถึงตอนนี้นะการเมืองคงเป็นละคร หลังตอนค่ำนั่นแหละ
คงเป็นเพื่อไทยการละครนะ อันที่สาม ลุงป้อมมีโอกาสลุ้นนายกแม้จะ เล็กน้อยเสี้ยวเสี้ยวหนึ่งเพราะผมว่าในในกลเกมทางการเมืองครั้งนี้ เป้าหมายของพลังประชารัฐน่าจะอยู่ที่ให้พลังประชารัฐเนี่ยเข้าร่วมทั้งพรรค
อืม
มากกว่าที่จะเคลื่อนไหวเพื่อให้ลุงป้อมเป็นนายกผมว่าคนอย่างลุงป้อมเขาอ่านเกมการเมืองออก
นี่เมื่อกี้ที่บอกว่าเพื่อไทยเขาส่งแมสเซจมาบอกความยากที่สุด
คือ
คือการเอาพรรคร่วมรัฐบาลมารวมกับเพื่อไทย
<laughs>
เพราะอำนาจการต่อรองมาอยู่ในนี้และจะเปิดโอกาสทันทีถ้าอีกฝ่ายยืนนิ่ง
ครับ
ลุงป้อม
แม้โอกาสลุงป้อมเป็นนายกจะน้อยก็ตามอยู่แต่ในเกมสุญญากาศนี้เริ่มมีแววแล้วเริ่มเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์หน่อยละ
อืม ใช่ อืม
นะฮะอันที่สี่ สะท้อนนะเหตุการณ์สุญญากาศครั้งนี้ที่ลุงป้อมชนะเนี่ย
ครับ
สะท้อนว่าลุงป้อมยังมีอำนาจ ทั้งด้านการเมืองสวสูงมาก
ไม่ใช่สูงธรรมดาครับ
ครับ
ปรากฏการณ์ในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เป็นเช่นไร ปรากฏการณ์ในสถานการณ์ปัจจุบันบ่งบอกว่าบารมีนั้นไม่มีมีบารมีประยุทธ์แล้วยังมีบารมีปอประวิตรเข้มแข็งมาก
เขาบอกว่าสี่กันยาใช่ไหมที่ตอนจะซักฟอกพลเอกประยุทธ์อ่ะ
ใช่ อืม
เอ่อหกสี่ ตอนนั้นลุงป้อมสั่งให้หยุดใช่ไหม
หยุด
ถ้าลุงป้อมแบบเงียบไปเป็นไงพี่โอ
ถ้าเงียบไปวันนั้นนะ ลุงตู่นายกพลเอกประยุทธ์เป็นบักหำหน่อยตุลตุเลแล้วออกจากสภาเนี่ยไม่ต้องใช้รถหลวงอ่ะ
อ๋อเลย อีก
อำนาจลุงป้อมยังเข้มแข็งมากครับจึงสามารถ ใช้สิ่งพลังบางอย่างสะกดให้นิ่งได้และทำให้บางเรื่องที่ไม่คิดว่ามันจะเป็นเหตุมันกลายเป็นเหตุครับ
ทำไมพลเอกประวิตรชนะในเกมสุญญากาศ
อืม
ข้อที่ห้า ลุงป้อม พิสูจน์เลยลุงป้อมยังเป็นจุดศูนย์กลางของฝั่ง อนุรักษ์นิยม
ศูนย์กลางไม่พอครับเป็นไข่แดงครับ
ใช่ไหม
เป็นไข่แดงที่ล้อมไปด้วยไข่ขาวเพราะฉะนั้น อำนาจบารมีของลุงป้อมเนี่ย
ครับ
ยังเป็น Big Brother เช่นเดิมครับ
ตอนนี้นะ
ใช่
หลังจากที่โดยเฉพาะที่ลุงตู่วางมือไปในขั้วนี้ก็ยังเป็นแกนสำคัญเพราะฉะนั้นใครจะจะตั้งรัฐบาลใครจะขับเคลื่อนอะไรก็ต้องถามลุงป้อมก่อนใช่ไหม
อ่า ถูก
สูตรที่ลุงป้อมไม่พอใจ คือสูตรนี้ครับ
อืม
เดิมทีในวันโหวตพรุ่งนี้มันจะออกสูตรนี้
ครับ
รัฐบาลเพื่อไทยสองหกสาม
อ่า
ไม่มีพลังประชารัฐไม่มีรวมไทยสร้างชาติไม่มีไทยสร้างไทยไม่มีก้าวไกลแต่หัวใจสำคัญคือจะมีบางส่วนของพลังประชารัฐ
นี่
ยี่สิบห้าเสียงเข้าไป support โหวตนายกของเพื่อไทยซึ่ง ลุงป้อมและผู้บริหารหลายหลายท่านไม่พอใจ
เหตุที่เป็นแบบนั้นเพราะ คนที่ไปเจรจาเนี่ยเจอเงื่อนไขกับดักว่าไม่เอาลุงไงแต่ลุงป้อมประกาศว่าพรรคก้าวข้ามความขัดแย้งรวมกันได้กับทุกพรรคและตัวเองไม่ใช่คนทำรัฐประหารจะเอาไปครึ่งหนึ่งไม่ได้ต้องเอาทั้งพรรค
ต้องเอาทั้งพรรคต้องเอาทั้งสี่สิบเสียงและเอาพลังประชารัฐประกาศเลยร่วมกับรัฐบาลเพื่อไทย
ใช่
คุณกล้าประกาศเราพร้อมจะไป
มันก็เลยกลายเป็นปมปัญหาว่าเส้นทางเก้าอี้นายกรัฐมนตรีของเศรษฐา เหนื่อยครับ
โอ้ใช่ไหม
เหนื่อย เหนื่อยจากเรื่องของพรรคร่วมไม่พอยังเหนื่อยหอบหายใจแหกแหกกับปรากฏการณ์นี้ครับ
เพราะ เพราะการไปยี่สิบห้ากับไปการไปสี่สิบอำนาจการต่อรองในโผครม.เนี่ยมันเปลี่ยนนะ
คนละเรื่อง
เพราะเดิมเนี่ยตอนสองหกสามเอาไปแค่ยี่สิบห้าเสียงไปช่วยโหวตให้เนี่ยโผครม.ส่วนใหญ่มันก็อยู่ในพื้นฐานของเพื่อไทย
อืม อืม
ไอ้นี่คือโครงสร้างของโผครม.ก่อนที่จะเกิดภาวะสุญญากาศ
ใช่ เนี่ยโผครม.เปลี่ยนอย่างนี้
รัฐมนตรีคลัง
รัฐมนตรีคลังเดิมทีติดต่อกันไว้แต่ถึงตอนนี้ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายนั้นอีกต่อไปเพราะอะไรบางอย่าง
ครับ
จึงเปิดทางให้สองคนนี้ครับตอนนี้
ลุ้นกันนะฮะ
เราเห็น acting อะไรบางอย่างที่ส่งผ่านออกมา จากสองคนนี้
ครับกิติรัตน์ ณ ระนองและก็ดรสุวุฒิสายเชื้อครับ
นี่
ก็กลับมาอีกก็สองท่านนี้จริงมีข่าวก่อนหน้านู้นแล้ว
ใช่ ต่อมารัฐมนตรีต่างประเทศ นี่พี่ตั๊ก
ยังกลับมาที่ปานปรีเหมือนเดิม
ปานปรีตอนนี้ ตอนนี้โควต้าอยู่อย่างนี้
กระทรวงที่อยากให้จับตาและลุ้นมากที่สุดก็คนในพรรคเพื่อไทยด้วยกันนี่แหละคนหนึ่งคือเลขาธิการพรรค
เออ ครับ อืม
กับคนหนึ่งคือสสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
นี่
ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมครับสองท่านนี้ลุ้นกันหนัก
อื ม
แม้บางกระแสก็บอกว่าอาจจะมีชื่อชื่อผมเนี่ยติดอยู่ด้วยก็ไม่ใช่นะ
คุณวีรศักดิ์
กำนันป้อนั่นคนละคนแต่ยังไงแล้วแต่สองท่านนี้มาแรง
ครับ
ที่ต้องลุ้นกันกระทรวงคมนาคม
อืม
กระทรวงมหาดไทยก็ลุ้นกันโอ้โหระหว่างคุณภูมิธรรมที่เป็นกุนซือหลักในการเคลื่อนของเพื่อไทยตอนนี้
นั่น ครับ
กับอีกสอหนึ่งสอสมศักดิ์ ที่จะไปเคลื่อนในภาคต่างจังหวัดภาคชนบท
และ
โคล้านตัว
และสว
สวด้วยเหรอ โอ้นี่นะสวมานี่ด้วยเหรอมีสามคนเลย
และ ไม่ใช่และไปไปคุมเคลื่อนเรื่องสว
อ๋อ ตอนนี้ก็บอกว่าไปไปคุยสวหลายคนแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
เออเอากระทรวงไหนพี่โอ
กระทรวงพลังงานยังเป็นพี่หนิมเหมือนเดิมจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์
เขาบอกว่าจริงๆนะจุลพันธ์เนี่ยคือเพื่อไทยตอบแทนคุณพ่อนะ
อืม ใช่
ให้คุณจุลพันธ์ไปเนี่ย
ใช่คุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์
สมพงษ์อมรวิวัฒน์ ก็ถือเป็นเป็นคีย์แมน
ใช่
ใหญ่ของเพื่อไทย
และสามารถที่จะลอมชอมกับกลุ่มสิบหกที่ยังฝังตัวอยู่ในเพื่อไทยได้
อืม กระทรวง ดี เอส ตอนนี้ต้องบอกว่ากระทรวง ดี เอส เนี่ยเริ่มขึ้นเป็นกระทรวงเกรด เอ แล้วนะ
ครับ
ใครๆก็ต้องการ
อืม
คุณหมอพรหมินทร์เลิศสุริเดชมีโอกาส
มีโอกาสสูงครับหรือไม่ก็ควบรองนายกไปเลยครับ
ครับ เออ
และ
รองนายกล่ะ
นั่นหมอชลน่าน
ครับ
อาจารย์ชัยเกษมนิติสิริคุณเสรีพิสุทธิ์
ชูศักดิ์ศรีนิน
หรือคุณชูศักดิ์สิรินินนี่แหละครับ
คุณเสรีพิสุทธิ์นี่มีหนึ่งมีกี่เสียงแล้ว
มีหนึ่งเสียงครับ
ได้รองนายกเลยเหรอ
แต่พลังเยอะครับตอนนี้เป็นปากเป็นเสียงครับ
นั่นคือกระทรวงหลักๆที่เป็นโควต้าในส่วนของเพื่อไทย
อ่า
และในส่วนของกระทรวงที่เปิดเจรจาพร้อมให้กับพรรคร่วมมีกระทรวงอะไรบ้าง
นี่ เปิดเป็น กระทรวงกลางไว้คือกลาโหมครับเปิดไว้เลยครับ กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเปิดให้เจรจาข้อเสนอกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมกระทรวงพาณิชย์
เปิดไปเลยเหรอ
นี่กระทรวงยุติธรรมเนี่ยจริงๆเขาบอกว่าถ้าไม่เป็นอาจารย์ชัยเกษมก็น่าจะเป็นอาจารย์ชูศักดิ์สิรินินนะ
อ๋อถือสลับกันสองสองท่าน
อ่า อ่าอ่าอ่าเขาว่างั้น
แต่กระทรวงเกษตรได้ข่าวว่าก็ต้องการหลายหลาย
มีคนจองหลายคนแต่เปิดเป็นโควต้ากลางไว้
เยอะมาก โอ้กระทรวงแรงงาน
อืม
กระทรวงแรงงานนี้ผู้กองจองป่ะ
ได้ข่าวว่าเป็นแบบนั้น
ยะ
อ่ากระทรวงวัฒนธรรม
เออ
กระทรวงอุดมศึกษา
ครับ
กระทรวงศึกษาธิการกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดขนาดนี้พี่วี
โอ้
ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคุณ
เยอะมากเลย สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสามเลย
รัฐมนตรีมีสามสิบห้าบวกหนึ่งครับ
ครับ
รอบนี้เปิดกว้างให้มีการพูดคุย
อืม
ตอนนี้ปรากฏการณ์หนึ่งที่สะท้อนว่าการพูดคุยอ่ะไม่จบ คืออะไรรู้ไหมคือปรากฏการณ์เกิดขึ้นที่พรรคภูมิครับ
พรรคภูมิต้องบอกต้องบอกตอนนี้สะสมพลัง
อ่า
สมพลังเขาบอกเวลาคิดถึงภูมิใจไทยอย่าคิดแค่เจ็ดสิบเอ็ด
อะ
อาจจะอย่าคิดแค่เจ็ดสิบเอ็ด
ทำไม
ภูมิใจไทยตอนนี้อาจจะเปลี่ยนสโลแกนใหม่เขาเรียกว่าภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ด plus <laughs> คือคือมีเสียงของสสจากฝั่งอื่นมาอยู่ในสังกัด
เออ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 
เออ ภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ดพลัสเนี่ย
กำลังสะสมกำลังครับ
ครับ
และปรากฏการณ์ในรอบนี้จากการจัดตั้งรัฐบาลและจะโหวตนายกจะเกิดปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนมาขอดเกล็ดรัฐบาลที่ผ่านมา
ครับ
งูเห่าจะเพ่นพ่านทั้งสภาครับ
ตอนนี้ในประชาธิปัตย์นะฮะ
อืม
มีอยู่ยี่สิบห้าเนี่ยเสียงพอที่โหวตนายกเสนอนายกเนี่ย
อืม
ประมาณยี่สิบ ที่จะแบบผันแปรนะ
อ่า ครับ
มีผลนะจะเรียกว่าอะไร
เอา ที่ไหนอีกรวมไทยสร้างชาติ
ที่รวมไทยสร้างชาติ แปดถึงเก้านะจากที่มีเสียงตอนนี้สามสิบหก
อ่า
พร้อมที่ไปอยู่สังกัดอื่นเมื่อกี้เราบอกอะไรนะเจ็ดสิบเอ็ดบวกแปดอาจจะมาจากนี้ก็ได้
พลัด
<laughs> พลัดพลัดอ่ะอาจจะพลัดมาจากนี้ก็ได้
เออ
พลังประชารัฐมีสี่สิบเนี่ย
อืม
ก็มีโอกาสที่แบบตอนแรกจะโยกไปยี่สิบห้าแต่ตอนนี้
ครับ
ลุงป้อมเบรกไว้ถ้าจะไปต้องไปทั้งพรรค
อ่า ต่อมา
สวตอนนี้มีสองร้อยสี่สิบเก้าเนี่ยโอ้โหตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเลือกฝั่งไหนยังไงอยู่
โอ้โห
ครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่าการเมืองกำลังเข้าไปสู่โหมดเรื่องหนึ่งคือความอึมครึมสับสนและวุ่นวายและเต็มไปด้วยการเจรจาต่อรองเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจครับ
ณวันนี้ณเวลานี้ต้องบอกว่าเพื่อไทยพลาด และก็เป็นชัยชนะของลุงแต่วันพรุ่งนี้เกมการเมืองยังไม่จบมีสัญญาณอีกยาวนานเป็นสุญญากาศทางการเมืองก็ต้องดูกันยาวๆนะครับว่าสุดท้ายแล้วปลายทาง bottom line สุดท้ายทางการเมืองนั้นเกมนี้ใครจะชนะนะครับ